สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูเช่นกันด้วยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ 12ก่อนไปรับชมนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 11 กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋าวันที่ 11 แอดดูคร่าวๆนะคะ แอดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ จะแตก 3 ตัวก็ไม่แตกเนาะพี่น้องจ๋าดูในนอยเฉพาะกิจออก 684 นะคะล่าง 49 พิเศษ 208 ล่าง 85 นะคะ ดูแอดมี 18 มี 53 น้อยๆปกตินะคะ 801 เนี่ยตรงนี้จะเป็น 8 ให้ก็ไม่ได้เนาะอย่างนั้นก็ได้โต๊ดแล้วเนาะพี่น้องจ๋าส่วนล่าง 33 แอดก็หลุดไปเนาะไม่มีเบิ้ลนะคะ ส่วน VIP นะคะ 372นะตรงนี้ถ้าเป็น 2 เราก็ได้โต๊ด ตรงนี้ถ้าเป็น 7 เราก็ได้โต๊ด เกือบทั้ง 3 คู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าตัวเจาะแอดหลุดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะวันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะมาดูกันเนาะ23 25คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะพี่น้องจ๋า ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ชุดกันก็จะมี 4 5 นะคะ 6 1 6 7มาดูในชุด 3 ตัว มี 5 2 3 9 2 5 0 8 3 นะคะ9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะสำหรับใน61 กับ 67 อย่าลืมกลับหัวนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็น 91 ด้วยเนาะแล้วก็ 97 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครชอบข้างหน้าก็สามารถตัดไปเป็นแนวทางได้เนาะ 92 แล้วก็ 08 นะคะพี่น้องจ๋าก็ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ